สวัสดีครับ บริษัท Agate Optical อี พี นี้ผมจะเริ่มพูดเรื่องที่ค่อนข้างจะ ง่ายๆ ผู้บริโภคน่าจะเข้าใจง่าย แล้วก็สร้างความเข้าใจใหม่ๆ ให้กับผู้บริโภคและก็ร้านค้าแว่นด้วยนะ เรื่องที่ผมจะพูดวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เลนส์ย่อบางและก็ index ดัชนีหักเหนั่นเอง ในกรณีของเลนส์ย่อบางที่ผู้บริโภคเข้าใจง่ายๆกันเนี่ยว่าเคยย่อบางย่อบางเนี่ย ความหมายลึกๆของเลนส์ย่อบางเนี่ยมันก็คืออัตราส่วนต่อดัชนีหักเหของอากาศเนาะเช่น index หนึ่งจุดสี่เก้าเก้า เนี่ยมันก็หมายความว่า อากาศเนี่ยมีอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งถูกไหมแต่ว่าถ้าเป็นเลนส์ตัวเนี้ยก็จะมีการหักเหเปลี่ยนไป หนึ่งจุดสี่เก้าเก้า ต่ออากาศเนาะมันก็ความหมายแบบนั้นแปลว่า มันก็ให้ภาพไม่เหมือนกับธรรมชาติที่มองผ่านอากาศเสียทีเดียวนั่นเองแปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเพิ่ม index ไปเรื่อยๆ หนึ่งจุดหกเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ดสี่ มันก็จะมีความต่างของภาพ มากขึ้นนะถ้าเมื่อเทียบกับภาพที่มองผ่านอากาศเฉยๆเนี่ยก็จะต่างมากขึ้นอันนั้นแหละคือที่มาของดัชนีหักเหครับซึ่ง ไอ้ index ที่เราเรียกกันเนี่ยมันคือย่อบางแล้วเนี่ยมันยังหมายถึงอะไรได้อีกมันก็หมายถึงเรื่องของคุณสมบัติของวัสดุเนาะในกรณีของ เอ่อโรงงานเนี่ยเราจะมองในเรื่องของคุณสมบัติส่วนพิเศษที่อยู่ในตัวเลนส์แต่ละ index เช่น index หนึ่งจุดห้า เนี่ยให้ภาพ error น้อยสุดเนาะเพราะว่ามันใกล้เคียงกับอากาศที่สุดมีความใสมากที่สุดในขณะที่เลนส์ที่ย่อบาง หนึ่งจุดหก เนี่ย ก็จะบางกว่าและก็มีความแข็งและก็ทนทาน มากกว่าเลนส์ หนึ่งจุดห้า ทนทานของที่นี้หมายความว่าเลนส์มีผิวแข็งขึ้นทนกระแทกเวลาที่มีอะไร ลูกแข็งๆเนี่ยเข้าไปกระแทกเนี่ยมันก็จะปกป้องได้ดีกว่าอันนี้คือคุณสมบัติภายในของเลนส์แต่ละ index ที่เวลาคุณเลือกมันด้วยนั่นเอง เอ๊ะแล้วก็จะมีผู้บริโภคบางคนที่เข้าใจว่าเลนส์ที่แพงที่สุดเนี่ยหมายความว่ามันดีที่สุด ในที่นี้เราอาจจะหมายถึงเลนส์ index หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นะเลนส์ที่ย่อบางที่สุด มันจะต้องดีที่สุดแน่นอนเลยซึ่งความเป็นจริงนั้นกลับตรงกันข้ามเลนส์ index หนึ่งจุดเจ็ดสี่ กลับเป็นเลนส์ที่ เรียกว่าประสิทธิภาพและก็ option ที่ให้มาเนี่ยห่วยที่สุด ห่วยที่สุดในทุกๆ Index Lens เลยเลนส์ก็พังเร็วนะไม่เกินปีเลยก็พังแน่ๆนะเพราะว่าผิวมันนิ่มแต่ตัวเลนส์อาจจะมีแรงการทนกระแทกอยู่นิดหน่อยแต่ว่าผิวของเลนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเคลือบอะไรเข้าไปแล้วเกาะติดได้ดีพอแล้วนั่นคือข้อเสียของเลนที่เป็น Index หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ใน Index หนึ่งจุดหกเจ็ด ก็เป็นเหมือนกันก็ ไม่ได้แข็งแรงเท่ากับตัวที่ไม่ได้ย่อบางเลยอะไรเลยนั่นเองแต่ไฮไลท์ของมันที่ได้ก็คือเลนส์ย่อบางทำค่าสายตาได้เยอะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเลือกเลนส์ย่อบางหรือเลนส์ index เนี่ยคุณก็ควรจะพิจารณาเรื่องของระยะเวลาในการใช้งานจริงด้วยนะยิ่งคุณเลือกเลนส์ที่ย่อบางมากเท่าไหร่เนี่ย อายุมันก็ยิ่งสั้นลงนะอันนี้คือเงื่อนไขของมันในขณะที่ถ้าคุณเลือกเลนส์ที่ไม่ได้มีการย่อบางเลยเนี่ยอายุยาวกว่าแต่เลนส์ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองได้เร็วกว่าด้วยเช่นกันอันนั้นคือเป็นข้อเสียที่มีอย่างได้อย่างเสียอย่างมันมีอะไรดีแบบโอ้โหทั้งหมดไปเท่าๆกันเลยแต่ผมก็พอพูดได้ว่าเลนส์ที่คุ้มค่าที่สุดเนี่ยคือ Index หนึ่งจุดห้าหก ครับเพราะว่าถูกบางลง อะไรหลายๆอย่างค่อนข้างดีแต่เลนส์ที่ ผมให้ เรื่องของคุณสมบัติอะไรดีที่สุดเนี่ยแล้วก็เรื่องของความทนทานอะไรทั้งหมดค่อนข้างดีด้วยก็คือเลนส์ย่อบางขนาด หนึ่งจุดหก นะแล้วก็ต้องเป็นเนื้อของญี่ปุ่นด้วย เอ็ม อาร์ แปด ซึ่งปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่ก็ใช้ หนึ่งจุดหก เอ็ม อาร์ แปด เนี่ยแหละเป็นตัวตั้งในการสั่งเลนส์หรือขายเลนส์ที่อยู่ในสต็อกแต่ก็จะมีบางบริษัทที่ขายเป็นอะคริลิกนะแต่เราไม่ได้บอกหรืออาจจะปลอมแปลงว่ามันคือ Index หนึ่งจุดหก เอ็ม อาร์ แปด นั่นเอง ทีนี้เราก็จะมาไล่กันว่า Index แต่ละ Index นั้นมันมีอะไรบ้างนะก็ หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดสี่เก้าเก้า นั่นคือ Index เริ่มต้น จุดดีหรือข้อดีของมันก็คือมัน ค่อนข้างให้ Error และให้ภาพเทียบกับอากาศได้ใกล้เคียงที่สุดนั่นเองเนาะข้อเสียของมันก็คือมันหนากว่าชาวบ้านเขาถ้าเราเทียบกับทุก Index ถัดมาครับ Index หนึ่งจุดห้าหก ไฮไลท์หรือจุดเด่นของมันก็คือมันบาง ค่อนข้างบางกว่า หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดสี่เก้า เนี่ยค่อนข้างเห็นชัดเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็ ตัวเลนเนี่ยราคาไม่แพงด้วยนะอันนี้คือจุดเด่นของมันเลยแล้วด้านเสียของมันล่ะก็คือ ความทนทานของมันเนี่ยลดลงเนาะ ไฮไลท์ของตัว หนึ่งจุดห้าหก ที่มีเพิ่มมาคือมันมีกัน ยู วี สามร้อยแปดสิบ อยู่ในนั้นด้วยซึ่งในปัจจุบันนี้ก็จะมีกัน ยู วี สี่ร้อย อยู่ในเนื้อเลนด้วยหรืออาจจะเป็น blue cut อยู่ในนั้นด้วยก็ได้นะเลนเนื้อ หนึ่งจุดห้าหก ก็เลยเป็นเลนที่ค่อนข้างจะ คุ้มค่าที่สุดที่อยู่ในตลาดตอนนี้นะถัดมาก็จะเป็นเลน Index หนึ่งจุดหก ครับพอเราพูดถึง Index หนึ่งจุดหก เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของย่อบางใช่ไหมแต่ส่วนสำคัญของมันจริงๆคือเลนมันจะมีความแข็งและทนกระแทกเพิ่มขึ้นครับ สมมุติว่าเอ่อเราจะไปใช้กับกรอบเจาะก็ควรจะเป็น Index หนึ่งจุดหก เนี่ยแหละที่จะเป็นตัวเริ่มต้นในการเอาไปทำกรอบเจาะเพราะว่ามันสามารถทนแรงบีบแรงกระแทกได้ในขณะเดียวกันเนี่ยการเคลือบ coat เข้าไปเนี่ยแต่ละชั้นเนี่ยมันก็ยังยึดเกาะได้ค่อนข้างดีอยู่ครับเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบว่าวัสดุตัวไหน ที่คุ้มค่าและก็ทนทานค่อนข้างสูงเนี่ยทนความร้อนก็ค่อนข้างดีเนี่ยก็คือ Index หนึ่งจุดหก เนี่ยแหละครับ ในเมืองไทยเนี่ยก็แนะนำว่า Index หนึ่งจุดหก เนี่ย เหมาะสมหรือคู่ควรอย่างยิ่งนะ เพราะว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนเนาะ ผิวความร้อนกับเหงื่อเนี่ยพอมาเจอกันปุ๊บมันก็ทำให้เลนส์พังเร็วขึ้น ในตัว หนึ่งจุดหก เนี่ยมันมีอัตราการทนความร้อนที่สูงกว่า เพราะฉะนั้น index นี้ถือว่าค่อนข้างที่จะเหมาะกับคนไทยเป็นพิเศษเนาะ แต่ก็เป็นเรื่องของราคามันเองนั่นเอง ถัดมาครับก็จะค่อนข้างแพงมากแล้วก็คือ Index หนึ่งจุดหกเจ็ด ผมจะไม่พูดถึง Material Index พิเศษนะ แต่ว่าเอาไล่อย่างนี้ก่อน หนึ่งจุดหกเจ็ด เนี่ย จะ นิ่มกว่า หนึ่งจุดหก ขึ้นมาแล้ว มันยังทำขอบเจาะได้อยู่ แต่ตัวเลนส์เนี่ยมันนิ่มกว่าเดิมครับ ความทนของผิวเนี่ยมันเกิดรอยขูดเขียนได้ง่ายขึ้น ทั้งยังมีความใสและความคมชัดของภาพนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างต่ำเนาะ แต่ต่ำของเขาเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เอามาทำเป็นแว่นสายตาได้ เพราะฉะนั้นคนที่เลือก หนึ่งจุดหกเจ็ด ถ้าไม่มีความจำเป็นจริงๆนะ ก็ไม่ต้องไปเลือกมันหรอกครับ ยกเว้นว่าสายตาคุณเยอะ คุณแคร์เรื่องของความหนาของเลนส์คุณก็อาจจะเลือกมันไป ทีนี้พอคุณเลือกความหนามันไป เอ่อ index หนึ่งจุดหกเจ็ด ไปแล้วใช่ไหม คุณก็คิดว่าพอมันบางลง น้ำหนักมันน้อยลง ใช่ แต่ตัวน้ำหนักของมวลของเลนส์จะหนักเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องที่ว่าเลนส์มีพื้นที่น้อยลงแล้วมันจะบางกว่าเดิม และน้ำหนักจะน้อยลงเนี่ยอาจจะไม่จริงเสมอไปนะ อันนี้ก็ขอเว้นมาให้ดูว่ามันอาจจะไม่จริงเสมอไป และเราก็มาถึง index สุดท้ายก็คือ index หนึ่งจุดเจ็ดสี่ หรือเลนส์ที่บางที่สุดที่ มาตรฐานโลกเนี่ยเขานิยมใช้กันนะ index หนึ่งจุดเจ็ดสี่ มีย่อบางมากกว่านี้ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ใช้ Index หนึ่งจุดเจ็ดสี่ Index หนึ่งจุดเจ็ดสี่ เนี่ยบางที่สุดให้ค่าความใสของภาพและค่าคลาดสีเนี่ยอยู่ในเกณฑ์แบบเกือบเกือบไม่รอดใน Index หนึ่งจุดเจ็ดสี่ เนี่ยต้องเรียกว่าฟีเจอร์หรือออปชันที่เขาให้มาเนี่ย เกือบจะไม่รอดจากการที่ควรจะเป็นเลนส์สายตาแล้วคือเหม็นทุกอย่าง แม้กระทั่ง ค่าคลาสสีหรือว่าความใสต่างๆเนี่ย มันค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่แย่สุดๆที่อยู่ในมาตรฐานของเลนส์แล้ว <laughs> ฟังดูแล้วเริ่มไม่ค่อยดี ที่สำคัญครับตัว เลนส์ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ยังคงทำขอบเจาะได้อยู่นะ แต่ด้วยความที่ว่าผิวของมันเนี่ยมัน เคลือบอะไรลงไปเนี่ยมันยึดเกาะไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นต่อให้คุณเคลือบ coat ไป ดีขนาดไหนก็แล้วแต่ครับ มันก็จะพังภายในไม่เกินหนึ่งปี หรืออาจจะเร็วกว่านั้นด้วย ถ้าสมมติคุณไม่ค่อยทำความสะอาด คุณทำความสะอาดไม่ดีพอ คุณเจอความร้อนบ่อย ซึ่งเมืองไทยก็เป็นแบบนั้นใช่ไหม คุณก็จะเจอเลนส์ตัวเนี้ยที่พังเร็วนั่นเอง เพราะฉะนั้นตัว Index หนึ่งจุดสี่ Agate ก็เลยใส่ออปชันเสริมเข้าไป เราเรียกมันว่า Primer เอช ซี เนาะ มันเป็นชั้นเคลือบที่อยู่แถวแถวบริเวณชั้น hard ครับ เราใส่มันเข้าไปเพื่อทำให้คุณสมบัติการยึดเกาะของ coat ที่อยู่หลังจากนั้นเนี่ย แน่นขึ้น แต่ในอเมริกาก็จะใช้ตัวนี้ใส่เข้าไปใน Index หนึ่งจุดห้า เพื่อทำให้ผิวของเลนส์นั้นมันทนกระแทกได้เพิ่มขึ้น อ่า มันมีคุณสมบัติ สอง ข้อนั่นเอง เพราะฉะนั้น Index หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ที่ agate ขายเนี่ยเราก็จะใช้ Primer Hard บังคับใส่เข้าไปเลย เพื่อให้อายุเนี่ยมันยันยันได้อยู่ที่ หนึ่ง ปีครับสรุปง่ายๆว่าถ้าใครบอกคุณว่าเออเลนส์รับประกัน สอง ปี มันเป็นไปไม่ได้เนาะผมให้เต็มที่แค่ปีหนึ่ง ส่วนจะนานแค่ไหนก็แล้วแต่คนดูแลนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้คุณรู้แล้วว่าแต่ละ index นั้นมีข้อดีข้อเสียยังไง อย่าคิดว่าแพงแล้วก็ดีเสมอไปนะ เราเอาไปปรับใช้ดูครับ
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her.